大家好วันนี้มาพบกับบทที่สี่นะคะ ตี้ซื่อเคอบทนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องกิจวัตรประจำวันกัน เดี๋ยวมาดูชื่อบทบทนี้นะคะก็คือวอลิ่วเตียนฉี่ฉวงวอลิ่วเตียนฉี่ฉวงนะคะ แปลว่าฉันตื่นนอนหกโมง เดี๋ยวมาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะคำที่หนึ่งนะคะคำว่าฉี่ฉวง แปลว่า ตื่นนอน ฉี่ฉวง ตื่นนอน ฉี่ฉวง ตื่นนอน คำต่อไปค่ะคำว่าอาบน้ำนะคะ ออกเสียงว่าสีเจ้า สีเจ้า สีเจ้าแปลว่าอาบน้ำ คำต่อไปค่ะคำว่าเข้าเรียนนะคะ ออกเสียงว่าช่างเคอช่างเคอช่างเคอแปลว่าเข้าเรียน คำต่อไปค่ะเสี่ยอูเสี่ยอูเสี่ยอูแปลว่าตอนบ่าย คำนี้ค่ะฟ่างเส ฟ่างเส ฟ่างเสแปลว่าเลิกเรียน คำต่อไปคำว่าหวานสร้าง หวานสร้าง หวานสร้าง หวานสร้างแปลว่าตอนกลางคืน อ่าคำนี้นะคะซุยเจี้ยวซุยเจี้ยวซุยเจี้ยวแปลว่านอนนะคะอ่าเดี๋ยวมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคำศัพท์ที่เราเรียนไปคำที่หนึ่งฉี่ฉวงแปลว่าตื่นนอนสีเจ้าแปลว่าอาบน้ำ ช่างเคอแปลว่าเข้าเรียน เสี่ยอูแปลว่าตอนบ่าย ฟ่างเสวยแปลว่าเลิกเรียน หวานช่างแปลว่าตอนกลางคืนซุยเจี้ยวแปลว่า นอนนะคะ งานของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนฝึกท่องคำศัพท์และความหมายคำศัพท์ทั้งเจ็ดคำนะคะ หลังจากนั้นอัดคลิปวิดีโอการท่องคำศัพท์แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอให้เหล่าซือดูนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ ใจเจียน。